คุณผู้ชมมาดื่มน้ำปั่นที่อร่อยในพื้นที่ของจังหวัดยะลากันต่อนะคะ น้ำปั่นเตเซงค่ะ เยื้องกับสถานีรถไฟยะลาอร่อยสุดฟิน อาชีพสร้างรายได้ขายวันละ 500 แก้วค่ะ ไปชิมเมนูเครื่องดื่มน้ำปั่นที่เหมาะสำหรับช่วงหน้าร้อนค่ะ รับประทานแล้วรู้สึกสดชื่น ซึ่งร้านน้ำปั่นเตเซงนั้นนะคะ ก็เป็นตำนานความอร่อย 10 ปี ในพื้นที่ของอำเภอเมืองจังหวัดยะลา โดยความหมายของเตเซงก็เป็นภาษามาลายูที่แปลว่าสถานี ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดสด เยื้องสถานีรถไฟยะลา ทางร้านก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นน้ำปั่นเตเซง เป็นร้านเล็กๆนะคะ ที่อยู่ติดริมถนนสายสีโรรส เปิดมานานกว่า 10 ปีแล้วค่ะ เดิมทีนะคะ คุณพาตีเมาะลือแบเตะค่ะ เป็นผู้เป็นแม่นะคะ ได้เปิดร้านขายน้ำชากาแฟมาก่อนค่ะ ต่อมาก็หันมาขายน้ำปั่นไปด้วย โดยมีลูกสาวแล้วก็พนักงานร้านอีก 2 คนช่วยกันปั่นขายค่ะ ส่วนเมนูนะคะที่ให้เลือกก็มีมากมายถึง 10 เมนู แล้วแต่ลูกค้าจะชอบแบบไหน ทางร้านก็จัดให้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมะพร้าวปั่นนมสด กาแฟโบราณ โอเลี้ยง โกโก้ ชานมเย็น ชาดำเย็น ชาเขียว ชามะนาว น้ำแดงโซดามะนาว น้ำบ๊วย แต่ที่เป็น signature ของทางร้านก็จะเป็นโกโก้ปั่นกับมะพร้าวปั่นใส่ท็อปปิ้งหลายอย่างค่ะ มีทั้งมุก3สี fruit salad วุ้น ไข่ปลา แล้วก็แมงลัก เพิ่มรสชาติความอร่อย เวลาเคี้ยวก็จะหนึบหนับทำให้ผู้ที่ชื่นชอบนะคะ ก็มีทั้งลูกค้าทั้งในพื้นที่ของจังหวัดยะลา และก็พื้นที่ใกล้เคียง โดยทุกคนต่างการันตีเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ ว่าร้านปั่นเข้มข้นอร่อยเต็มคำ และเมื่อมีโอกาสมาเยือนยะลาก็จะแวะมาซื้อน้ำปั่นร้านนี้ค่ะ โดยเฉพาะในช่วงเที่ยงๆที่จะมีลูกค้ามายืนรอคิวสั่งน้ำปั่นรสชาติต่างๆ ที่ตัวเองชื่นชอบทำให้มียอดขายไม่ต่ำกว่า 500 แก้ว สูงสุดถึง 800 แก้วค่ะ ในส่วนของราคาก็จะขายอยู่ที่ราคาแก้วละ 30 บาท สามารถใส่ท็อปปิ้งได้ทุกอย่าง เปิดขายตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นค่ะ สำหรับใครที่ต้องการลองชิมน้ำปั่นที่มีรสชาติอร่อย เข้มข้นทุกเมนูก็สามารถมาได้ที่ร้านปั่นเตเซงอยู่ที่หน้าตลาดสดข้างๆร้านผ้ามูฮัมหมัดอับดุลเลาะห์เยื้องสถานีรถไฟถนนซีโรรสสเต็งอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลาค่ะ